ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายสุภกินแวงชิน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมขุนด่านมาราธอน สองพันยี่สิบสาม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมกันปล่อยตัวนักวิ่งมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และฟันรัน ห้า กิโลเมตร โดยมีนักวิ่งจากชมรมต่างๆ ร่วมในกิจกรรมกว่า สองพัน คน ณ ลานเวทีด้านหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชล สำหรับผู้ชนะเลิศการแข่งขันในแต่ละประเภทจะได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างเดินทางเข้ามาชมบรรยากาศการวิ่ง และชมการปล่อยน้ำจากสปริงเวย์ของเขื่อนขุนด่านปราการชลที่สวยงาม ซึ่งได้เริ่มเปิดมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ตุลาคม เนื่องจากปริมาณการกักเก็บน้ำภายในเขื่อนขุนด่านปราการชล มีปริมาณน้ำเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำเป็นที่จะต้องระบายน้ำออก และรองรับน้ำที่จะเข้ามาใหม่ ซึ่งคาดว่าในปีนี้ปริมาณน้ำจะคงอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการกักเก็บ